Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าวเป่าเลย ดับไหม เฮ้
เกิดวันที่ 8อายุ8
ย
ขวบ
<laughs>
อันนี้ฮอกอนนี่ค่ะ
เป็นเด็กดีนะลูกนะ
คาปิบาร่ารสชาติเป็นไงพี่ชิน
อร่อย
<laughs>
พ่อ พ่อกินบ้างได้ไหม
แกะยากครับพี่ชิน
น้ำอยู่นะเดี๋ยว
คาปิบาร่าตรงไหน
ไหน
ไหน
ใช่เหรอ
โอ้ อย่าของพี่เขาของพี่เขา
มีอะไรอยู่ข้างใน
ไหน ว้าว
โอ้โห
อ้วนน่ารักมากเล
ตุ๊กตา
ย
นี่ของพี่เขาเห็นไหม
อ้วนบึ้งเลย
หมวกมันเป็นรูปอะไรอะครับชิน
ตั้งชื่อว่าอะไร
หมวกมันเขียนว่าอะไร
Happy birthday
<laughs> เปิดได้เลย
ยายมาช่วยกันดูว่ามันจะมีอะไร
<laughs>
พ่อ พ่อ
ครับ
ลองกินเป็นขนมเลย
อะไรอ่ะ
ว่า
อะไรอ่ะเอาแล้วไหนลองแกะดูสิ <laughs> เลื่อนออกไปข้างๆเออ
อะไรตัวอื้อเหรอ
ปอน
ฮะ
ลูกทำดี
โอ้
พ่อกับแม่ซื้อให้ พี่ชินจะได้เอาใช้ด้วย <laughs>